สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่าน พี่น้องชาวไทยทุกๆคนนะครับที่ทำงานอยู่ต่างแดนทุกๆประเทศเลยนะครับพี่น้องชาวลาวพี่น้องชาวกัมพูชาด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 23 มิถุนายน 2565 ณ ที่ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ มาอัปเดตรายการสินค้าให้พี่น้องได้ดูหน่อยว่าตอนนี้ว่า ทางร้านนี่ยังมีเหลือ คันไหนอยู่มั่ง นะครับ ก็ มีเข้ามีออกหลายรายการนะครับณวันนี้นี่ ที่เหลืออยู่นะครับเราจะไล่ไปตั้งแต่ รถไถเลยนะครับ รถไถนะครับรถไถ ยันมา35แรง คันนี้นะครับเป็นรถ ยันมา ตัวแรกนะครับ EF 352T นะครับ ยางหน้ายางหลังนี่ดอกสวยดอกเต็ม นะครับ เครื่องดีนะครับ ยางหน้านี่ขอบ14นะครับ ยางหลังขอบ24นะครับ เกียร์ เข้าง่ายนะครับ ผันหลังเป็นของตาช้าง ระบบไฮดรอลิกพร้อมใช้งานนะครับราคาขายคันนี้นี่ขายอยู่ 155,000 บาทนะครับ จุดที่เป็นตำหนินะครับ ก็คุยกันตรงๆนะครับเป็นตำหนิก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ตรง ที่ปอกคอตรงนี้ปอก ตรงนี้นะครับทางร้านใส่แผ่นเหล็กให้ครับเอาทำแผ่นเหล็กขึ้นมาใส่ให้ นะครับ ก็ ใบดันก็จะเป็นตำหนิตรงที่ เราเชื่อมปะนะครับเชื่อมปะใบดันให้ นะครับ 155,000 บาทนะครับตำหนิ ไฟแตก นะครับไฟหน้าแตกนะครับก็รายงานกันให้มันตรงๆนะครับพี่น้องรับได้ค่อยโทรมานะครับเราติดสปอตไลท์ให้ด้วยนะครับเราติดสปอตไลท์นะครับสปอตไลท์ให้บนหลังคาแล้วก็ด้านหลังนะครับ ผานเป็นผาน ก็จะเป็นยี่ห้อตาช้างนะครับ ที่ผลิตที่เขาผลิตให้ตาช้างรุ่นแรกๆนะครับ ผลิตมากับ34 36รุ่นแรกๆนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีรั่วซึม นะครับ ไม่มีรั่วซึม นะครับ แต่ว่าสีสันก็จะ ซีดไปนิดนึงเพราะว่าทางร้านไม่ได้ทำสีให้นะครับ เดี๋ยวสภาพยางนี่สวยนะครับสปอตไลท์ติดสปอตไลท์ให้นะครับไฟหน้าไม่ได้เปลี่ยนให้ เซรานอยนะครับเซรานอยทางร้านจะเปลี่ยนให้นะครับเซรานอยนะครับตัวนี้ ทางร้านจะเปลี่ยนเซรานอยให้ เช็คระบบไฟ ให้ดับที่สวิตช์ นะครับ 155,000 บาทนะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจ ก็ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ จุดตำหนินะครับ จุดที่เราแก้ไขไปแล้วก็จะประมาณนี้ระบบโฟปกตินะครับ ต่อไปคันนี้นะครับ คันนี้นี่เป็นอีซูซุดากอนนะครับ ไม่มีเล่มนะครับ ไม่มีเล่ม เป็นรถKFC นครปฐม ตีเทิร์นเข้ามา เปลี่ยนอีแตนนะครับ ก็เป็นเครื่อง 2,500 เทอร์โบนะครับแชสซีมีผุนะครับแชสซีมีผุเครื่องนี่สตาร์ทติดง่าย นะครับ พี่น้องสนใจก็ มาดูได้ นะครับ ดูโดยภาพรวม นะครับ นี่ครับ ด้านใน พื้นกระบะ นะครับ ขายตามสภาพนะครับ ขายตามสภาพ ก็จะมีลูกปืนกากบาทนะครับ ที่แตกแชสซีผุ นะครับ เครื่องก็จะมีน้ำมันเยิ้มอยู่ที่ท้องอ่างนะครับ ที่ท้องอ่าง มีเยิ้มที่ท้องอ่างด้วยนะครับ ก็ตามอายุของเขานะครับ แต่ว่าเครื่องดีนะครับ เครื่องดีอยู่นะครับ ราคาขายอยู่ 40,000 บาท นะครับ 40,000 บาท พี่น้องสนใจก็ สอบถามมาได้เลยนะครับ หรือจะแยกอะไรก็ได้นะครับ แยกเครื่องก็ได้นะครับ 40,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ ต่อไปนะครับ คันนี้เป็น รถไถยันมา49 แรง นะครับ อันนี้มาได้ประมาณ2 วัน 3 วันแล้วนะครับ พอดียังไม่มีเวลาลง นะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องดี เกียร์ดีนะครับ ยางสวยถึง4 เส้น นะครับ สติกเกอร์ ผมสั่งให้แล้วนะครับ สติกเกอร์สั่งให้แล้ว แล้วก็รอแค่มาติดแค่นั้นเอง นะครับ สติกเกอร์ ซีลไม่มีรั่วนะครับ แล้วก็ สปริงคลัตช์ท้ายไม่มีนะครับสปริงคลัตช์ท้ายไม่มี นะครับ ซีลแขนยกนี่รั่วนะครับซีลแขนยกรั่ว ฝั่งนี้น่าจะซึมนะครับ ก็ผมสั่งอะไรไปแล้ว ผมสั่งอะไรไปแล้วนะครับสั่งอะไรไปแล้วซีลสลับซีลตัวนี้ นะครับที่ผมสั่งไปมีซีลตัวนี้ แล้วก็ รั่วที่กระบอกไฮดรอลิก คันส่งตรงนี้นะครับที่รั่ว นะครับ ราคาขายนะครับขายอยู่ที่ 278,000 บาทนะครับ 278,000 บาทนะครับสำหรับยันมา49 แรงจดทะเบียนปี 56 นะครับเป็นรถปี 56 นะครับพี่น้องสนใจก็สอบถามเขาได้เลยนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ก็เหลือแค่ ตำหนิก็คือซีลรั่วกระบอกไฮดรอลิก นะครับกับ แขนยกด้านหลัง นะครับ2จุดนะครับ <coughs> ส่วนคันนี้นะครับเป็น L3608 นะครับ SP นะครับคันนี้ นี่เอกสารชุดโอนพร้อมนะครับอุปกรณ์3ชิ้น 350,000 นะครับ 350,000 นะครับ จุดที่ต้องแก้ไขนี่ ก็จะมีตรงหลังคานะครับหลังคามีหลังคาแตก นะครับหลังคาแตก แล้วก็ ด้านหน้านี่เรากำลังเปลี่ยนนะครับด้านหน้าก็จะเป็นตัวล็อกฝากระโปรงนะครับที่ไม่มีนะครับ ไม่มีเลยนะครับยางสวยยางหน้านี่เพิ่งเปลี่ยนนะครับยางหน้าเพิ่งเปลี่ยนไปใหม่ๆเลย ยางหลังก็สวยนะครับ คันนี้นะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลย นะครับ 350,000 อุปกรณ์3ชิ้นเลย ใบดันผานพวนโรตารี่นะครับ คันนี้นะครับรถสวยรถทำงาน กี่พันชั่วโมงเดี๋ยวนะครับ <coughs> รถทำงานอยู่371ชั่วโมงชั่วโมงน่าจะขาดนะครับ สำหรับคันนี้นะครับพี่น้องสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับคันนี้ นะครับ <coughs> ต่อไปคันนี้นะครับ New Holland TC 38R นะครับ ตอนนี้คือทางร้านนี่ แก้ไขไป เฟืองนะครับ เฟืองตัวนี้มันแตก นะครับ เป็นเฟืองเพลาหลังนะครับ เป็นเฟืองเพลาหลังชุดนี้ ทางร้านสั่งอะไรไปแล้วนะครับ ชุดนี้นี่สั่งไป10,000 กว่าบาทนะครับ ยางหลังสวยยางหน้าสวยนะครับ ทางร้านจะติดใบดันให้ ติดใบดันนะครับ ติดใบดันแล้วก็จะมีผานพวนให้นะครับ ก็คือตอนนี้ทางร้านนี่ เก็บงานระบบโฟเราก็เก็บให้แล้วนะครับ ตอนนี้มาเฟืองท้ายแตกเราก็จะเปลี่ยนให้นะครับ เราจะติดใบดันให้อีกนะครับ คันนี้นี่การันตีว่าพร้อมใช้ นะครับ เราเก็บให้หมดทุกตัวเลยนะครับ ราคาขายนะครับ ขายอยู่ที่200,000กับอีก10,000 บาทนะครับ210,000 บาท มีใบดันผานพวนนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ ก็จุดตำหนิที่แต่ละคันนะครับ แต่ละคันนี่บางคันนี่เรายังไม่เก็บพี่น้องจะเอาพออะไรมาแล้วก็จะส่ง กลับไปให้พี่น้องนะครับ ตัวไหนที่มาก่อนเราก็เก็บงานให้นะครับ พี่น้องสนใจคันไหนก็มาคุยกันได้นะครับ คันนี้นี่มีใบดันให้ด้วยนะครับ ติดใบดัน นะครับ หลังคาก็มีนะครับ หลังคาก็มี นะครับ เราเก็บระบบโฟให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาใช้งานไม่ได้ นะครับ เราก็ยินดีรับซื้อคืน นะครับรถแต่ละคัน นะครับ ก็มาดู 45 หน่อยนะครับ 45 DI คันนี้ นะครับ ก็คุยกันตรงๆนะครับ คันนี้นี่ เกียร์มันหอนนะครับ เกียร์หอนเฟืองหอนนะครับ ทางร้านนี่ รื้อเลยนะครับรื้อออกมาเลยครับ รื้อมา ล้ออะไรนะครับ เราสั่งอะไรไปแล้วล้ออะไรนะครับ ล้ออะไรมาเปลี่ยนนะครับ เครื่องดีนะครับคันนี้เครื่องดีนะครับ ราคาขายจะขายอยู่ 255,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรถไถนะครับ ก็จะมีเข้ามาอีกนะครับ จะมีรถไถ เข้ามาอีกนะครับ ก็ ทางร้านก็จะหาเวลาว่างมาอัปเดต ได้ดูอีกนะครับ พี่น้องท่านไหนที่ รอไม่ไหวก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เพราะว่ามีตอนนี้มีรถไถ รุ่นไหนรุ่นไหนมั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีแตนกันหน่อย นะครับ ดูอีแตนกันหน่อย อีแตนคันสีชมพูคันนี้นะครับ ก็เปลี่ยนมือเจ้าของนะครับ วันเสาร์นี้ ก็จะส่ง พี่น้อง FC สระแก้วนะครับ ส่งพี่น้อง FC สระแก้วก็พี่น้องจะเห็นรีวิววิ่งให้ดูเมื่อตอนด้านบนนะครับ ก็เราได้ รีวิว คันนี้พร้อมใช้งานนะครับ เตรียมส่งพี่น้องสระแก้ว นะครับ ส่วนคันนี้นะครับก็กำลังรื้อกันอยู่ คันนี้จะมาต่ออีแตน ให้กับพี่น้อง อำเภอสตึกนะครับกำลังตัดกันอยู่นะครับแชสซีสวยนะครับ กำลังตัดเรื้อออกมาแล้วก็จะขึ้นนะครับ ภายใน1 เดือนแต่ส่วนคันนี้นี่ พี่น้อง FC สุรินทร์นะครับ มาจับจองไว้แล้วนะครับ ก็กำลังเก็บงาน ขั้นตอน ก่อนส่งมอบพรุ่งนี้นะครับ สำหรับคันนี้ นะครับกำลังจะเอาเครื่องของเขามาใส่นะครับ เครื่องของเขาจะเป็นRT 125นะครับสำหรับเครื่องของเขาคันนี้พี่น้องสนใจรถอีแตนสเปคแบบนี้นะครับ เอาไปใช้งานคนเดียวนะครับ ความกว้างประมาณนี้ความกว้างประมาณ1.80 เมตรนะครับ ยาวอยู่2.80 เมตรได้ กว้าง1.80 เมตรนะครับ งานนี้นะครับ ไปเป็นครอบครัวนะครับ ไม่ต้องไปทีมงานเยอะนะครับ ก็เอากลับมาบ้านได้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้หน่อยนะครับ ก็อีแตนนะครับ อีแตนใหญ่ยังอยู่ นะครับ อีแตนใหญ่ คันนี้นะครับ ก็ยังอยู่นะครับ คันนี้นี่พร้อมใช้งานนะครับ ก็คันนี้จะขาดแค่ พวงมาลัย power แค่นั้นเองนะครับ ถ้าเกิดพี่น้องจะให้ใส่พวงมาลัย power ให้ ก็เพิ่มตังค์อีกนิดหน่อยนะครับ คันนี้ขายอยู่ที่ 245,000 บาทนะครับ ทุกระบบพร้อมใช้งานนะครับ เครื่อง 88 นะครับ ขาดอย่างเดียวพวงมาลัย power เบรกทิฟฟี่ เกียร์ล็อกกี้ F หน้า F หลังนะครับ ครบชุดแล้วนะครับ เหลือแต่ power อย่างเดียว นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ คันนี้นี่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับ คุยกันตรงๆคันนี้ก็คือ มันต้องเก็บรายละเอียดต้อง ลูกบงลูกหมากด้านหน้านี่ต้องเช็คใหม่นะครับ พอเวลาเราวิ่งขึ้นมาเร็วๆหน่อยมันสะบัดนะครับ แต่ว่าเครื่องดีนะครับ เครื่องเป็นเครื่อง110เกียร์เป็นเกียร์ล็อกกี้ F หน้า F หลัง นะครับคันนี้ใหญ่นะครับ ใหญ่มาก นะครับ ก็ ต้องเช็คนะครับ ถ้าเกิดขายตามสภาพนี่ ผมขายแค่195,000 บาทนะครับ195,000 บาทนะครับ ถ้าเกิดตามสภาพพี่น้องเอาไปเช็คเองก็ได้นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ พี่น้อง คันนี้นะครับคันนี้นี่ เฉพาะโครงนะครับ จะไม่มีเครื่องจะขายอยู่ที่ 40,000 บาทนะครับ เราจะเปลี่ยนเพลาหลังให้ใหม่นะครับ จะเป็นเพลาหลังที่มี เป็นเบรกน้ำมัน ตัวนี้มันเป็นเบรกเพลาอยู่นะครับ เครื่องตัวนี้จะยกลงนะครับ ถ้าเกิดพี่น้องจะเอาเครื่องตัวใหม่ก็จะเอาเครื่องตัวใหม่ขึ้นมาให้นะครับ ก็พี่น้องสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับรถอีแตนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีเข้ามาอีกนะครับรถอีแตนก็จะเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ สินค้าของเราก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์หน่อยนะครับ อุปกรณ์นะครับที่ยังคงเหลือที่รอจำหน่ายอยู่ก็จะมีโรตารี่ นะครับโรตารี่ตัวนี้1.80 เมตรนะครับ อยู่25,000นะครับโรตารี่ตัวนี้นะครับ25,000คีบนะครับคีบอ้อย78,000นะครับผาน3ตัวละ12,000นะครับ ผาน3นะครับ เพลาของ115 20,000นะครับหน้าหลัง20,000นะครับ ส่วนคีบนี่จะมีตักให้ด้วยนะครับ มีตักให้ด้วย นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีรายการเข้ามาเพิ่มเติมอีก ทางร้านก็จะมาอัปเดตให้พี่น้อง ได้ดูได้รับชมนะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจก็ มาทดลองขับได้นะครับรถของเรา พร้อมใช้งานนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหาทางร้านยินดีรับผิดชอบนะครับพี่น้องซื้อไปแล้วมันไม่ตรงกับที่เราตกลงกันทางร้านยินดีรับผิดชอบนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้องท่านไหนที่ ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางร้านด้วย แล้วก็พี่น้องอย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับ พี่น้องท่านไหนกดติดตามแล้วอย่าลืมไปกดกระดิ่งไปด้วยนะครับ แสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ